ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาใช้งานคำสั่ง from ร่วมกับคำสั่ง import และใช้ keyword as นะครับ keyword as นะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงชื่อของฟังก์ชันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีวิธีการใช้ยังไงครับ ให้เรานะครับประกาศนะครับคำสั่ง from แล้วก็ตามด้วยชื่อโมดูลนะครับ import pi as p นะครับ from math import cos as c นะครับ from math import pow as po จากนั้นนะครับกำหนดตัวแปร r เท่ากับ สิบห้า และ print สองคูณ p คูณ r ปิดวงเล็บนะครับ print c วงเล็บ เก้าสิบ ปิดวงเล็บนะครับ print po นะครับ ก็คือชื่อฟังก์ชันที่เราเปลี่ยนนะครับ วงเล็บ สอง คอมมา ห้า ปิดวงเล็บด้วยนะครับ จากนั้นนะครับกดไฟล์แล้วก็เลือก save นะครับ เดี๋ยวเราจะมารันดูผลลัพธ์กันนะครับ นี่ครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือ เก้าสิบสองจุดสองสี่ ลบ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับ แล้วก็ สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เมื่อเรา import ฟังก์ชันเข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อของฟังก์ชันได้นะครับ จาก pi เป็น p เฉยครับ จาก cos มาเป็น c จาก pow มาเป็น po เฉยครับ ฟังก์ชันนะครับ พอเราเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ จะยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ และได้ผลลัพธ์ตามต้องการนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ